เมลเบิร์นหิวไหม หิว หนูอยากกินอะไรลูก <laughs> กินอึ ไม่ได้ <laughs> กินอึไม่ได้ พรุ่งนี้ค่อยกินเนาะ วันนี้ไม่ต้องกินแล้วเนาะ โอเคไหมลูก <laughs> มันว่าหือ เมลเบิร์นอยากอยู่กับแม่ไหม เมลเบิร์นอยากอยู่นี่ต่อไหมลูก ไม่รู้เหรอ แล้วเมลเบิร์นอยากกลับบ้านปะ อยากกลับบ้านไหมลูก อ๋อไม่รู้อีก เมลเบิร์นชอบพี่ฟองเปล่า <laughs> เมล เมลชอบน้องแหวนไหมลูก ชอบน้องแหวนไหมลูก น้องแหวนสวยนะ น้องแหวนเซ็กซี่นะ ชอบปะไม่รู้เหรอ ไม่กล้าพูดเหรอ เคินเหรอ เคินเหรอ อืมมันเหรอ เมลเบิร์น หนูอยากกินปลาปลาปลากระป๋องอีกปะ อยากเหรอ โห ที่อย่างนี้ทำไมไม่หืดล่ะลูก ก็อยากเหรอ อ๋อ อยาก โอเค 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 เออ เออ รู้แล้ว <laughs> ถ้าแม่ลงไปเอามาให้หนูกินหนูดีใจปะ ดีใจมากเหรอ อ๋อ โอเค โอเค